สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด ทำไมชาวจะนะต้องเข้ายึดพื้นที่หน้าทำเนียบรัฐบาล หลังข้อเรียกร้องให้ยกเลิกผังเมือง นิคม ไร้การตอบรับ ประชาชนจะนะรวมตัวกันอ่านแถลงการณ์เพื่อยื่นข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลดังนี้ หนึ่ง รัฐบาลต้องยุติการดำเนินโครงการจะนะเมืองต้นแบบนิคมอุตสาหกรรมก้าวหน้าแห่งอนาคตทั้งหมดทั้งการแก้ไขผังเมืองและการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ อี ไอ เอ ในทันทีเพื่อหยุดมรดกอันอัปยศอันไม่ชอบธรรมที่ส่งต่อมาจากระบอบคสช.สอง เมื่อยุติการเดินหน้าโครงการแล้วให้รัฐบาลจัดให้มีการศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือ เอส อี เอ อย่างรอบคอบเพื่อสร้างชุดข้อมูลทางวิชาการที่มีคุณภาพประกอบการตัดสินใจต่อแนวทางและโครงการพัฒนาในพื้นที่ต่างๆของภาคใต้ต่อไป ผู้ชุมนุมชาวจะนะยืนยันกับสื่อมวลชนว่าจะอยู่รอคำตอบจากรัฐบาลณที่แห่งนี้ด้วยความสงบ ทั้งนี้โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะผ่านมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งสุดท้ายของรัฐบาลคสช.ก่อนที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีอีกครั้งผ่านการเสนอชื่อของพลังประชารัฐ ด้านนายแพทย์สุภัทร ฮาสุวรรณกิจ ประธานชมรมแพทย์ชนบทผอ.โรงพยาบาลจะนะโพสต์เฟซบุ๊กรัวๆระบุว่า ทำไมชาวจะนะต้องเข้ายึดพื้นที่หน้าทำเนียบรัฐบาล วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบหกนาฬิกา ชาวบ้านจะนะจำนวน ห้าสิบ คน ได้เดินทางเข้าพื้นที่หน้าทำเนียบรัฐบาล เพื่อยืนยันเจตนารมณ์ สื่อสารต่อสาธารณะ ให้ยกเลิกนิคมอุตสาหกรรมจะนะเหตุผลที่ต้องไปหน้าทำเนียบ เพราะที่นั่นคือศูนย์กลางอำนาจศักดินาที่อนุมัติโครงการนี้โดยมิชอบ โครงการนี้ถูกอนุมัติโดยรัฐบาลเผด็จการคสช.มีบิ๊กป้อมเป็นหัวเรือใหญ่ที่ผลักดันผนวกกับทุนขุนศึกอย่างเครือ tpi ที่ได้บริจาคโต๊ะจีนให้พรรคพลังประชารัฐ หก ล้านบาท เป็นการต่างตอบแทน มีการผลักดันโครงการโดยไม่ชอบ โดยสอบต.จนชาวบ้านเอือมระอา การขึ้นกรุงเทพครั้งนี้ ชาวจะนะตั้งใจสื่อสารกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ ให้เห็นถึงความไม่ชอบธรรมของระบอบอำนาจนิยมที่เป็นอยู่ ให้เห็นถึงเครือข่ายชนชั้นนำที่มุ่งเขมือบทรัพยากรของชาติ โดยไม่เคยเห็นหัวชาวบ้าน และคนไทยทุกคนร่วมกันปกป้องแผ่นดิน จากระบอบเผด็จการอำนาจนิยมประยุทธ์และประวิตรที่คิดถึงแต่นาฬิการาคาแพง เมื่อมีตู้คอนเทนเนอร์และรั้วลวดหนามกั้นสะพานชมัยมรุเชษฐ์ชาวบ้านจึงต้องปักหลักอยู่ที่นั่นโปรดติดตามอย่างใกล้ชิดว่ารัฐบาลจะเข้าสลายการชุมนุมชาวบ้านจะนะในครั้งนี้หรือไม่และอยากเชิญชวนให้ประชาชนทุกคนมาเยี่ยมให้กำลังใจกับชาวบ้านจะนะอย่างต่อเนื่องด้วย แฮชแท็ก เซฟจะนะ แฮชแท็ก หยุดมรดกหายนะคสช.ตำรวจมาแล้วในภาพคือพันตำรวจเอกอรรถวิชช์สายสืบรองผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งมาเจรจาให้ชาวบ้านกลับคาดว่าอีกไม่นานกองกำลังชุดใหญ่จะเข้าพื้นที่มากดดัน วันนี้ชาวบ้านจะนะเข้ายึดพื้นที่หน้าทำเนียบแต่ติดตู้คอนเทนเนอร์จึงหยุดที่แนวกั้นสะพานชมัยมรุเชษฐ์ตำรวจมาเจรจาให้กลับไปก่อนค่อยมายื่นหนังสือวันจันทร์ชาวบ้านมีคำตอบชัดเจนคือเราไม่ได้มายื่นหนังสือเรามาสื่อสารถึงความชั่วร้ายของระบอบเผด็จการอำนาจนิยมให้คนทั้งประเทศรู้โครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะคือหายนะของประเทศไทยเพราะอำนาจรัฐร่วมมืออำนาจทุนเขมือบแผ่นดินไทยให้ทุนจีนคืนนี้สถานการณ์ไม่อาจไว้วางใจโปรดติดตามโดยใกล้ชิดมาให้กำลังใจชาวบ้านจะนะกันมากๆด้วยครับแจ้ง ซี ไอ เอ ด้วยนะครับ แฮชแท็ก เซฟจะนะหยุดมรดกอัปยศคสช.หยุดนิคมอุตสาหกรรมจะนะราตรีคืนนี้ที่ยาวนานและมีความเสี่ยงสลายการชุมนุมชาวบ้านจะนะคืนนี้ที่พี่น้องจะนะค้างคืนบนถนนสะพานชมัยมรุเชษฐ์มีตู้คอนเทนเนอร์เป็นกำแพงฉากหลังน่าจะเป็นคืนที่ยาวนานพอสมควรและเป็นคืนที่มีความเสี่ยงอยู่ไม่น้อยว่าทางตำรวจจะได้รับคำสั่งให้เข้ารื้อถอนและสลายการชุมนุมในช่วงดึกสงัดหรือหัวรุ่งหรือไม่ความตั้งใจของชาวบ้านคือตั้งใจให้คณะรัฐมนตรียกเลิกมติครม.ที่จะให้จะนะเป็นพื้นที่อุตสาหกรรมเพราะโครงการนี้เกิดขึ้นจากความต้องการนาฬิกาไม่รู้พอเกิดในยุคคสช.ที่ชาวบ้านไม่มีสิทธิ์มีเสียงและเป็นไปเพื่อประโยชน์ของบริษัทบริษัทเดียวเท่านั้นคือเครือ tpi มีโอกาสไม่น้อยที่คืนนี้ดึกๆฝ่ายความมั่นคงจะลงมือรื้อถอนเก็บกวาดจัดการกับชาวบ้านเพื่อไม่ให้ปักหลักหน้าทำเนียบเพราะเท่ากับเป็นการเปิดพื้นที่ให้ประชาชนผู้ตื่นตัวทางการเมืองในกรุงเทพมาร่วมการสนับสนุนด่ารัฐบาลและสนับสนุนพี่น้องจะนะในวันรุ่งขึ้นแต่หากรัฐบาลลงมือด้วยกำลังและความรุนแรงผมมั่นใจครับว่างานนี้คนทั้งประเทศจะหันมาสนับสนุนพี่น้องจะนะและร่วมไล่รัฐบาลเผด็จการประยุทธ์และประวิตรรวมถึงหุ้นศักดินา tpi ก็คงจะตกหนักเชื่อไม่เชื่อก็ลองดูนะครับหากพี่น้องจะนะถูกจับสน.ดุสิตคือที่หมายของพวกเรานะครับ เช้านี้มีความเสี่ยงใหม่ของพี่น้องจะนะที่หน้าทำเนียบ เช้าแล้วชาวบ้านจะนะตื่นขึ้นมาทานกาแฟและอาหารเช้า ทางตำรวจได้ประสานมาว่าจะเข้าเคลียร์พื้นที่ ยกตู้คอนเทนเนอร์และลวดหนามออก เพื่อเปิดถนนให้สัญจร จึงขอให้ชาวบ้านย้ายออกจากถนน ขณะนี้อยู่ระหว่างการเจรจาว่าชาวบ้านจะไปนั่งชุมนุมกดดันรัฐบาลตรงจุดใดดี แน่นอนว่าจุดยืนของพี่น้องจะนะ คืออยู่ให้ใกล้ทำเนียบรัฐบาลมากที่สุด เพราะที่นั่นคือศูนย์กลางอำนาจ และเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ไม่เป็นธรรม และไร้ประสิทธิภาพอีกด้วย ช่วงเช้าวันนี้จึงมีความเสี่ยงอยู่พอสมควร ที่กำลังตำรวจจะดันชาวบ้านไปให้ไกลที่สุด ไม่ให้มาเกะกะรกหูรกตาบรรดานายทุนขุนศึกศักดินา ที่เข้าออกทำเนียบรัฐบาล ปัญหาการสร้างนิคมอุตสาหกรรมจะนะ ไม่ใช่เรื่องสิ่งแวดล้อมหรือมลพิษ หรือทำลายชุมชนเท่านั้น แต่เป็นเรื่องโครงสร้างอำนาจนิยมของรัฐไทย ที่กดขี่เอาเปรียบ และไม่เห็นหัวคนชนบทเสมอมา รวมทั้งการคอร์รัปชัน การกอบโกยจากชนชั้นนำ ชนชั้นศักดินา และอภิสิทธิชน ที่สังคมต้องการเปลี่ยนผ่านไปสู่ความเท่าเทียมอย่างแท้จริง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาไทย อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ